ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Divine Dispatch นะคะ วันนี้พบกับเดวี่อ่านไพ่นะคะ ก็ หัวข้อที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้นะคะ ก็คือ ถ้าหากว่าคุณได้ไปเที่ยวที่นี่ เมื่อกลับมาแล้วพลังงานคุณจะเปลี่ยนไปยังไงบ้าง ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะคะ ก็ เป็น Pick a Card นะคะสำหรับคนที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวนะคะ เหมือนกันกับเดวี่เนาะเพราะว่าเดวี่ก็ชอบเที่ยวมาก โอเค ถ้าเราได้ไปที่นี่นะคะ เรากลับมาแล้วพลังงานจะเปลี่ยนไปยังไงบ้าง ก็ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 3 กองนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 นะคะ ระหว่างนี้สามารถทำสมาธิ ระหว่างเลือกกองไพ่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีเสียง ขันทิเบตให้ได้ฟังระหว่างเลือกกองไพ่กันด้วยนะคะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเลือกกองไพ่ได้แล้ว สามารถคลิกรับชม ตาม time stamp ของแต่ละกองได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกกองที่1นะคะ น้องใบนี้เนาะ น้องการ์ดใบนี้นะคะ ไปเที่ยวไหนกันคะ ไปบาหลีหรือเปล่ากองนี้ <laughs> เพราะว่ารูปที่ขึ้นมาคล้ายๆกับ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ สถาปัตยกรรมเนาะ ที่บาหลีเหมือนกันนะเนี่ย ไปบาหลีหรือเปล่าคะ คนที่เลือกกองที่1 <laughs> โอเคค่ะ กองที่1นะคะ ถ้าถามว่าหลังจากที่คุณเดินทางไปเที่ยวนะคะ กลับมาแล้ว คุณจะเป็นยังไงบ้าง พลังงานจะเปลี่ยนไปยังไง ชีวิตจะเปลี่ยนไปยังไงบ้าง จากการเดินทางครั้งนี้เนาะ ใบแรกที่ขึ้นมาเลยนะคะก็คือ Queen of Pentacles เนาะ คุณ โห Queen of Pentacles ขึ้นมานะคะ การเดินทางครั้งนี้จะเป็นการเดินทางที่ทำให้คุณได้เชื่อมต่อกับ ตัวตนภายในของคุณนะคะ คุณจะมั่นใจมากขึ้น ถ้าหากว่าใครที่เป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเนาะ เป็นคนที่พูดเสียงเบานะคะ หรือว่าไม่ค่อยกล้าพูดความรู้สึกของตัวเองนะคะ การเดินทางไปที่นี่คุณจะได้กล้าพูดมากขึ้น activate ถ้าคนที่มีความเชื่อในเรื่องของจักระเนาะ ก็ จะมีการ activate ในส่วนของ throat จักระนะคะ หรือว่าจักระคอ ทำให้คุณสามารถกล้าพูดกล้าสื่อสารออกมามากขึ้น มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เดินหลังตรงขึ้นนะคะ ดูสง่าผ่าเผยเนาะ ที่นี่จะทำให้คุณได้เชื่อมต่อกับธรรมชาติเยอะมากเลยอะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวไหนนะคะ แต่ก็ รู้สึกว่าคุณจะได้อยู่กับธรรมชาติ ได้อยู่กับตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็สถานที่นี้ก็จะเป็นที่ที่ทำให้คุณได้ มีประสบการณ์ใหม่ๆ ได้ทำอะไรในสิ่งที่ไม่เคยทำค่อนข้างเยอะเลยเนาะ กลับมา energy คุณจะเปลี่ยน ออร่าคุณจะออกนะคะ คุณจะกลับมาเหมือน ทั้งๆที่ก็เป็นคุณคนเดิมนั่นแหละ แต่พลังงานภายในของคุณจะเปลี่ยนนะคะ เหมือนเป็นอีกคนหนึ่งเลยเนาะ ถ้าหากว่าช่วงก่อนที่คุณเดินทางไปนะคะ มีเรื่องอะไรในชีวิตก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณตัดสินใจไม่ได้ คุณลังเลนะคะ ไม่รู้ว่าจะเลือกทางไหนดี จะเอายังไงดีเนาะ หลังจากกลับมาที่นี่นะคะ หลังจากกลับมาจากการเดินทางที่นี่นะคะ คุณจะสามารถตัดสินใจในเรื่องสำคัญได้ค่ะ คุณจะตัดสินใจได้ คุณจะหนักแน่น คุณจะกล้าพูดความรู้สึกของตัวเอง ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามที่ มันอาจจะ หนักใจคุณอยู่ในช่วงนั้นเนาะ ในช่วงก่อนที่จะเดินทาง คุณกลับมาแล้วคุณจะตัดสินใจในเรื่องนี้ได้ อย่างเด็ดขาดเลย คุณจะหนักแน่นขึ้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็กล้าหาญขึ้นมากๆเนาะ แล้วจากการเดินทางที่นี่นะคะ มีความเป็นไปได้สูงนะคะว่าอาจจะทำให้คุณได้โชคลาภนะคะ อาจจะมาตั้งแต่ในช่วงระหว่างที่คุณก่อนจะเดินทางไปเนาะ หรือว่าตอนไปเที่ยว หรือว่าแม้กระทั่งตอนที่กลับมาแล้วนะคะ โชคของคุณก็คือจะเปลี่ยนไปเนาะ ถ้าใครรู้สึกว่า โอ๊ย ไม่ค่อยมีโชคหรอกค่ะ คุณเดวี่ ชีวิตนี้ซื้อหวยไม่เคยถูกนะคะ อาจจะถูกหวยในช่วงนั้นก็ได้นะคะ เป็นไปได้นะคะ ในที่นี้เนาะอาจจะไม่ใช่ในเรื่องของแบบถูกหวยตรงๆนะคะ หรือว่า ได้เงินเข้ามาตรงๆก็ได้เนาะ แต่ว่าคุณจะได้รับความมั่งคั่งกลับมาเยอะเลยนะคะ ถ้าเต็ม 10 ก็คือได้ 9 เนาะ โอกาสก็ได้นะคะ อาจจะไม่ใช่เงินทอง ไม่ได้มาในรูปแบบเงินทองอย่างเดียวนะ อาจจะมาในรูปแบบของโอกาสนะคะ ที่เป็นโอกาสในครั้งใหญ่ในชีวิตที่จะมีคนหยิบยื่นเข้ามาให้คุณนะคะ มีความเป็นไปได้ว่าคนที่จะยื่นโอกาสให้คุณนะจ๊ะ นะจ๊ะ <laughs> นะจ๊ะ <laughs> นะคะ ก็อาจจะเป็นผู้ชาย วัยผู้ใหญ่นะคะ ที่มีแนวโน้มว่าจะหยิบยื่นโอกาสเข้ามาให้คุณนะคะ กองที่ 1ใช่จริงๆนะคะ ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็การเดินทางในครั้งนี้นะคะ จะช่วยให้คุณได้กลับมาเชื่อมโยงกับร่างกายและจิตใจของตัวเองอีกครั้งนะคะ คุณจะมั่นใจมากขึ้น มี energy ดีขึ้นนะคะ คุณจะรู้สึกว่าตัวเองได้ชำระล้างพลังงานลบๆอะไรก็ตามที่คุณได้สั่งสมมา เนิ่นนานนะคะ พลังงานลบๆ energy ลบๆ ตรงนี้มันจะเคลียร์ไป แล้วพลังงานของคุณจะกลับมาใส จะกลับมาบริสุทธิ์ กลับมาสดชื่นอีกครั้งนะคะ คุณจะมั่นใจมากขึ้น กล้าหาญมากขึ้น สงบเยือกเย็นมากขึ้นนะคะ แล้วคุณก็ จะเริ่มรับรู้ถึงความต้องการของร่างกายของตัวเองอย่างลึกซึ้งมากขึ้น มีความเป็นไปได้ว่าเพื่อนๆหลายคนที่เข้ามาเลือกในกองนี้นะคะ อาจจะ ทำงานหนักนะคะ หรือว่าละเลยร่างกายของตัวเองไปบ้างในช่วงที่ผ่านมานะคะ อาจจะ มีการเจ็บป่วยนะคะ หรือว่า สำหรับบางคนเนาะอาจจะน้ำหนักขึ้นมาเยอะๆเลยนะคะ ในช่วงที่ผ่านมา หลังจากที่คุณกลับมาคุณจะมีพลัง แล้วก็มีแรงกายแรงใจที่จะกลับมาดูแลบอดี้ดูแลร่างกายของคุณมากขึ้นนะคะ แล้วก็คุณจะมี energy ที่แบบ อยากลุกไปออกกำลังกาย อยากลุกมาแบบกินผักนะคะ กินโปรตีน เข้ายิมนะคะ หลังจากที่คุณกลับมาเนาะ ก็ โอเคค่ะ เพื่อนๆที่เลือกกองที่ 1 ก็ ไม่ว่าจะเดินทางไปเที่ยวไหนนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ เที่ยวเผื่อเดวี่ด้วยนะคะ เพราะว่าน่าจะอีกสักพักเลยนะคะ กว่าเดวี่จะได้เที่ยวเนาะ ก็เที่ยวเผื่อด้วยนะคะ เดินทางปลอดภัย แล้วก็ขอให้ทริปในครั้งนี้นะคะ เปลี่ยนแปลงพลังงาน เปลี่ยนแปลง energy ของคุณ ขอให้สนุกไปกับทริปนี้ค่ะ วันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ ฝากติดตามเดวี่ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกกองที่2นะคะ ก็คือน้องการ์ดใบนี้เนาะไปเที่ยวไหนกันคะ ไปเที่ยวเกาะหรือเปล่านะคะ ความรู้สึกเหมือน <laughs> จะไปเที่ยวเกาะ หรือว่าไปเดินป่าหรือว่าไปทะเล หรือเปล่านะคะ ความรู้สึกเหมือนเป็นที่ที่มีภูเขา มีป่าแล้วก็มีน้ำด้วยนะคะ ไปเที่ยวธรรมชาติหรือเปล่า โอเคก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ แต่ก่อนที่ จะไปเที่ยวนะคะ มาฟังกันก่อน <laughs> มาฟังกันก่อนนะคะ ฟังเดวี่ก่อนนะคะว่าโอเคนะคะ หลังจากที่คุณได้ไปเที่ยวณสถานที่นี้แล้วนะคะพอคุณกลับมาแล้วเนี่ย ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปยังไงบ้าง พลังงานคุณจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะคะ เพื่อนๆกองที่2โอเค ใบแรกที่ขึ้นมาเลยนะคะ ก็คือ Temperance เนาะ คุณจะได้กลับมาปรับสมดุลตัวเองอีกครั้งนะคะ เพื่อนๆกองที่2ไม่ว่าอะไรก็ตามในชีวิตที่คุณรู้สึกว่า มันหนักสำหรับคุณนะคะ คุณจะได้กลับมาจัดการเรื่องราวเหล่านี้อีกครั้ง กลับมาปรับสมดุลชีวิตตัวเองอีกครั้งนะคะ ซึ่ง energy ของการปรับสมดุลเนี้ยมันจะเริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่ที่คุณ ไปถึงณสถานที่นั้น ตั้งแต่ก้าวแรกที่คุณเดินเข้าไปในณสถานที่นั้นนะคะ energy คุณจะเปลี่ยน ร่างกายคุณจะค่อยๆ ปรับสมดุล รู้สึกว่าการปรับสมดุลในที่นี้ มันคือการปรับสมดุลในทุกด้านในชีวิตเลยอะค่ะ ทางด้านร่างกายเนาะ ใครที่นอนน้อยพักผ่อนน้อย คุณก็จะได้นอนพักมากขึ้น นะคะ ทางด้านร่างกายเนาะ ด้านจิตใจ อาจจะมีเรื่องราวอะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกหนักใจนะคะ คุณจะสามารถปล่อย energy ลบๆนี้ทิ้งไปได้นะสถานที่นี้เนาะ ด้านร่างกาย ด้านจิตใจ นะคะ แล้วก็ด้านความสัมพันธ์ต่างๆในชีวิตเนาะ จะเริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางมากขึ้น อะไรที่ไม่ใช่กับคุณจะถูกปล่อยออกไป ส่วนอะไรที่มี energy ที่แมทช์กับคุณนะคะ ก็จะถูกดึงดูดเข้ามาหลังจากที่คุณกลับมาจากการเดินทางในครั้งนี้เนาะ แต่ energy ของการปรับสมดุลนะคะ จะเริ่มปรับตั้งแต่ที่คุณไปถึงณสถานที่นั้นแล้วเนาะ หลังจากที่คุณกลับมานะคะ ถ้ามันมีเรื่องราวอะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรมนั้นกลับคืนมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามในชีวิตที่คุณรู้สึกว่ามันไม่แฟร์ คุณจะได้รับความแฟร์กลับมาในชีวิตหลังจากที่คุณกลับมานะคะ แล้วรู้สึกว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันเนาะในชีวิตของคุณนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะ เดวี่ก็ส่งกำลังใจให้นะคะ หลังจากที่คุณกลับมา energy คุณจะเปลี่ยนมาก ก็คือแบบ energy ดีเลยอะแบบสดใสร่าเริงนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ถ้ากลับมาแล้วอะจะได้พบปะเมาท์มอยนะคะ กับแก๊งเพื่อนสาวนะคะ จะได้นัดเจอกับเพื่อนนะคะ เพื่อนสาวเพื่อนชายของคุณนะคะ เป็นช่วงที่จะได้เจอเพื่อนเยอะขึ้น ได้แบบไปปาร์ตี้นะคะ ได้ออกงานสังคมเยอะขึ้นนะคะ แล้ว energy อะคุณอะสดใสมากเนาะ แบบ energy เปลี่ยนนะคะ อะไรที่คุณรู้สึกเศร้าหมองนะคะ มันจะถูกทิ้งแบบถูกโยนทิ้งไปหมดเลย ถูกคลีนล้างไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ คุณก็จะได้รับแต่ความสดใส กลับมานะคะ พลังงานดีมากเลยนะคะ เพื่อนๆกองที่2นึกถึงเลข9มีเลข9ขึ้นมานะคะ เป็นเลขของความอุดมสมบูรณ์นะคะ รู้สึกว่าความอุดมสมบูรณ์ในที่นี้ จะเป็นความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของ ความสัมพันธ์มาเป็นอันดับหนึ่ง คุณจะมีความสัมพันธ์ที่เฮลตี้มากขึ้นมากๆ หลังจากกลับมานะคะ คุณจะรู้สึกว่าแบบ energy สดใสเหมือนฉันได้ชาร์จแบตมาแล้วนะคะ จากแบบโอ้ยที่แบบยมๆเหมือนแบบเป็นถ่านพลังงานก็คือเหมือนเป็นถ่านแบบ ก้อนเล็กๆถ่านไฟฉายก้อนเล็กๆขนาด AAA นะคะ ก่อนที่จะไปนะคะ รู้สึกยมๆ แต่พอคุณได้ไปเที่ยวที่นี่นะคะ แล้วกลับมาแบตคุณจะเต็มร้อย คุณจะไม่ใช่ถ่านก้อนน้อยต่อไป แต่ว่าคุณจะกลับมาเป็นแบบ <laughs> นึกภาพถึงเครื่องปั่นไฟอะค่ะ <laughs> จากที่คุณแบบเป็นถ่านก้อนเล็กๆใช่ปะ คุณไปที่เนี่ยคุณกลับมา คุณจะเหมือนเป็นเครื่องปั่นไฟเลยอะคุณจะมีพลังงาน energy เยอะมากนะคะ เป็นเครื่องปั่นไฟขนาดเล็ก กลับมาเป็นเครื่องปั่นไฟขนาดเล็ก สามารถปั่นไฟให้ตัวเองได้นะคะ ไม่ต้องรอแบบต้องชาร์จนานอีกต่อไปนะคะ คุณจะมีเสน่ห์มากเลยนะคะ มีเสน่ห์มาก แล้วก็ดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ก็มีแนวโน้มเป็นไปได้นะคะ ว่าเพื่อนคนที่สองหลายคนอาจจะมีแฟนหลังจากที่กลับมาจากการเที่ยวที่นี่นะคะ กลับมาอาจจะได้แฟนนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่คุณ energy ดีมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็คุณก็จะดึงดูดคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ และไพ่ขึ้นมาบอกอีกว่าคุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณอยากทำ ไม่ว่าอะไรก็ตาม คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณอยากทำ คุณจะมีพลังงานในการลงมือทำอะไรก็ตามที่คุณอยากทำ ซึ่งช่วงที่ผ่านมาคุณไม่ได้ทำ คุณจะกลับมาทำในช่วงนี้ หลังจากที่คุณได้กลับมานะคะ โอเค เพื่อนกองที่2พลังงานดีมากนะคะ ถ้าเกิดว่าได้แฟนแล้วนะคะ มีแฟนก็อย่าลืมเดวี่นะคะ โอเคค่ะ ก็ energy ดีมากนะคะ ขอให้ทริปนี้นะคะ เป็นทริปที่สนุกสนาน healing heal ใจนะคะ ให้คุณได้ชาร์จแบตกลับมา ได้แบบเกิน 100% ไปเลยนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ แล้วก็ ขอให้เพื่อนๆคนที่2มีวันที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเจออะไรอยู่ในช่วงนี้ก็เป็นกำลังใจให้ แล้วก็คุณจะผ่านพ้นไปได้และ energy คุณจะเปลี่ยนอย่างแน่นอนนะคะ เพื่อนๆกองที่2วันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ฝากติดตามคลิปอื่นๆของเดวี่ด้วยนะ วันนี้โอเค ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกกองที่3นะคะ น้องการ์ดใบนี้เนาะเป็นรูปนก โอเค ได้เดินทางไกลหรือเปล่าคะเนี่ย ต้องนั่งเครื่องบินหรือเปล่า ข้ามน้ำข้ามทะเลหรือเปล่าเนาะ <laughs> ไปเที่ยวไหนกันคะ เพื่อนๆกองที่3นะคะ เหมือนจะได้ไปเที่ยวไกลนะเนี่ย <laughs> โอเคค่ะ แต่ว่าก่อนจะออกเดินทางก็มาฟังเดวี่กันก่อนนะคะ <laughs> โอเค ถามว่าการที่คุณไปเที่ยว ออกไปเดินทาง ออกไปผจญภัยในครั้งนี้นะคะ หลังจากกลับมาชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปยังไงบ้าง คุณจะมี energy ที่เปลี่ยนไปยังไงบ้างนะคะ สำหรับ ใบแรกที่ขึ้นมานะคะ energy ที่วีสัมผัสได้ตอนนี้เนาะ คุณจะมีความกล้า คุณจะมีความกล้าขึ้นมามากๆนะคะ นอกจากความกล้า สัมผัสได้ถึงความมั่นคง ไม่ว่า ชีวิตในช่วงนี้ของคุณจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ แต่หลังจากที่คุณกลับมาจากการไปเที่ยวครั้งนี้ชีวิตคุณจะมั่นคงมากขึ้น คุณจะสามารถสร้างรากฐานให้กับชีวิตของตัวเองได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่อยากทำธุรกิจเนาะ คุณก็จะได้เริ่มสร้างธุรกิจของตัวเอง ได้วางรากฐาน วางเค้าโครงธุรกิจของตัวเอง นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากแต่งงานเนาะ หลังจากที่คุณได้กลับมาจากการท่องเที่ยวในที่นี้ คุณจะเริ่มมีการพูดคุยกับแฟนของคุณมากขึ้น แล้วก็อาจจะมีข่าวดีก็คือมีการขอแต่งงานเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่ามันมีแนวโน้มของการได้ลงหลักปักฐานนะคะ ซึ่งเพื่อนๆแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันเนาะ บางคนอาจจะเป็นการแต่งงาน การ commitment การมีแฟนก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นการแบบได้งานใหม่ นะคะ หรือว่าได้ตำแหน่งใหม่ๆ ที่ ตำแหน่งสูงขึ้นมั่นคงมากขึ้นนะคะ หรือธุรกิจเติบโตมากขึ้นก็เป็นไปได้นะคะ ชีวิตคุณจะมีรากฐานที่มั่นคงขึ้นมากเลยนะคะ เพื่อนๆคนที่3แล้วหลังจากคุณกลับมา energy คุณจะแบบ แบบ กล้ามากขึ้น มั่นคงมากขึ้น มั่นใจมากขึ้น เป็น energy ของคนที่แบบ ไม่กลัวไม่กลัวอะไร ไม่กลัวใคร ฉันมั่นใจในตัวเอง ฉันเชื่อว่าฉันทำได้ ฉันเชื่อว่ามันไปได้ ถ้าหากว่ามีความสัมพันธ์ใดๆในชีวิตคุณที่คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ มันทะแม่งทะแม่งนะ มันแปลกๆ เอ๊ะ สีแดงมาเลยแบบ red flag หรือเปล่า เอ๊ะ toxic หรือเปล่า อย่างเงี้ย ถ้าใครก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึก ไม่ดีกับตัวเอง แม้แต่น้อยนะคะ คุณจะสามารถตัดได้เลย และเดินออกมาได้เลย คือ energy ของคุณมันจะมั่นคงแบบขนาดนั้นเลยนะ แบบคือสามารถตัดได้เลยอะ เพราะว่า คุณจะรักตัวเองมากขึ้นมากๆ คุณจะรักตัวเองมากขึ้นมากๆ จนไม่ยอมให้ใครทั้งนั้นเข้ามาทำให้คุณรู้สึกลังเลสงสัยในตัวเอง ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีของตัวเอง คุณจะไม่ยอมให้ใครก็ตามมาทำสิ่งนั้นกับคุณค่ะ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆกองที่3ในช่วงนี้ มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเนาะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่าชีวิตมันเหนื่อยหรือว่ามันหนักหรือเปล่า นะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาว่าเป็น9ดาบเนาะ ถ้าหากว่าช่วงนี้หรือว่าช่วงก่อนที่คุณจะได้เดินทางไปเที่ยวนะคะ คุณรู้สึกว่าชีวิตมันเหนื่อยเหลือเกิน มันยมเหลือเกิน มันเจ็บปวดมากเหลือเกิน พอกันทีเนาะ มันมีคำว่าพอกันทีเข้ามานะ พอกันทีไม่เอาแล้วนะ เพื่อนๆคนที่3ถ้าเกิดว่าช่วงนี้แบบ คุณเจอเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจ รู้สึกไม่ดีนะคะ ก็ วีก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ แต่ไพ่ขึ้นมาว่าหลังจากที่คุณกลับมาจากการเดินทางท่องเที่ยวในทริปนี้นะคะ คุณจะสามารถ ปลดความทุกข์ใจนี้ออกไปได้ นะคะ มันขึ้น9ดาบเนาะให้คุณนึกภาพตาม สมมุติว่า มันมีหินตอนนี้คุณกำลังแบกหิน ก้อนใหญ่ๆเลย9ก้อน ซึ่งมันหนักมันเหนื่อยมาก คุณจะสามารถค่อยๆวางก้อนหินเหล่านี้ลงไปได้ทีละก้อนทีละก้อนทีละก้อน คุณจะเริ่มวางได้ตั้งแต่ตอนที่คุณได้ไปเที่ยวแล้วค่ะ มันจะค่อยๆวางลงไปทีละก้อนทีละก้อนทีละก้อน จนคุณกลับมา มันก็จะวางเนี่ยค่อยๆวางต่อไปเรื่อยๆจนหมด จนไอ้หิน9ก้อนเนี้ยที่คุณหนักแบกมาหนักมากๆเลยในช่วงเนี้ย คุณจะวางได้หมด หลังจากที่คุณกลับมานะคะ ซึ่งถามว่ากลับมานานไหมคะเดวี่กว่าจะวางแบบปัญหาทุกอย่างได้หมดเนี่ย มันขึ้นเลข3มานะคะ รู้สึกว่าไม่เกินนะคะไม่เกินแน่นอนไม่เกิน3เดือนคุณจะสามารถปล่อยวางปัญหาทุกอย่างได้ทั้งหมดหลังจากที่คุณกลับมาจากการไปเที่ยวในครั้งนี้เนาะ ไม่เกิน3เดือนนะคะคุณจะวางได้ทั้งหมดนะคะปัญหาทุกอย่างที่คุณแบกอยู่ในช่วงนี้เนาะ เพื่อนๆกองที่3พลังงานแบบค่อนข้างหนักแน่นมากเลยเนาะ เป็นพลังงานของความแบบกล้าความแบบเชื่อมั่นในตัวเอง เยี่ยมมากเลยนะคะโอเค อ่ะมีอะไรที่ไพ่อยากจะบอกเราอีกบ้างนะคะ เขาขึ้นมาบอกว่าการเดินทางในครั้งนี้นอกจากที่คุณจะมั่นใจในตัวเองมากขึ้นคุณจะปล่อยวางปัญหาทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้คุณจะปล่อยได้ทั้งหมดแล้วนะคะ ถ้าหากว่า คุณเชื่อในเรื่องของSource Energy เรื่องพลังงานจักรวาลเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะถ้าหากคุณมีความเชื่อในเรื่องนี้เนาะ คุณจะสามารถใช้ชีวิต ได้อย่างถูกต้องตามจังหวะของจักรวาลค่ะ พลังงานของคุณจะเปลี่ยน พลังงานคุณจะชิฟไปในทิศทางที่ไหลลื่นมากขึ้นมีอิสระมากขึ้น เมื่อคุณกลับมาคุณจะเริ่มมองเห็นเส้นทางในชีวิตที่ชัดเจนมากขึ้น คุณจะวางหลักปักฐานในชีวิตได้มากขึ้น คุณจะมองเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆมากขึ้นคุณอาจจะได้รับแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างจากการไปเที่ยวในครั้งนี้ก็ได้นะคะและคุณน่ะก็จะได้แนวคิดใหม่ๆได้ไอเดียใหม่ๆที่คุณไม่เคยมีมาก่อน ซึ่งไอแรงบันดาลใจตรงนี้เนาะหรือว่า ไอ้เจ้าไอเดีย <laughs> ลิ้นพันกันนะคะไอ้เจ้าไอเดียเหล่านี้เนี่ย มันก็จะเปลี่ยน ให้ คุณ สามารถลงมือทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำได้ นะคะ คุณจะมีความกล้าออกไปทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อน คุณจะมีพลังงาน energy ที่เปิดรับโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตมากขึ้นนะคะ โอกาสในที่นี้เนาะอาจจะเป็นไอเดียต่างๆที่เข้ามาก็ได้นะคะ คือมันขึ้นแบบ มันขึ้นคำว่าไอเดียขึ้นมาบ่อยมากเลยเนาะ คุณจะมีไอเดียในการเอามาสร้างรากฐานในชีวิต เอามาสร้างธุรกิจของคุณ เอามาสร้างอะไรก็ตามที่คุณอยากสร้าง แต่ว่าคุณไม่ได้ลงมือทำสักทีนะคะ หลังจากกลับมาคุณจะได้ทำสิ่งนี้ Energy ดีมากเลยนะคะ เพื่อนๆกองที่ 3 เป็น Energy ของความแบบ ถ้าให้เปรียบเทียบเนาะ ระหว่าง Feminine กับ Masculine นะคะ แอบเมานิดนึงเพื่อนๆกองที่ 2 ส่วนใหญ่เขาจะเป็นแบบมี energy ของความ feminine มากขึ้นเนาะ แต่เพื่อนๆกองที่ 3 จะมี energy ของความเป็น masculine มากขึ้น มี energy ของการ action การลงมือทำความหนักแน่นในตัวเองมากขึ้นนะคะ พลังงานของ masculine นะคะ โดดเด่นขึ้นมาเลยเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เพื่อนๆกองที่ 3 ไม่ว่าเจออะไรอยู่ในช่วงนี้ เดวี่ก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็คุณสามารถวางใจตัวเองแล้วก็เชื่อมั่นได้เลยว่า คุณจะสามารถทำอะไรก็ตามในสิ่งที่คุณอยากทำได้ คุณจะทำมันสำเร็จหลังจากที่คุณกลับมาได้แน่นอนนะคะ เพื่อนๆกองที่ 3 วันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ แล้วก็ขอให้เป็นการเดินทางที่คุณได้ไอเดียใหม่ๆกลับมา แล้วก็สนุกสนานกับการเดินทางในครั้งนี้ ขอให้ทุกอย่างในชีวิตนะคะ ราบรื่นนะคะ เพื่อนๆกองที่ 3 ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับฟังกันนะคะ ฝากติดตามคลิปใหม่ๆของเดวี่ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ